แต่จริงๆถ้าเพื่อนสนิทจริงๆไม่ใส่นะจริงๆแล้ว
ใช่ไหม
ใส่เหรอ
ไปแสดงความ
ไม่อันนี้เขาเขียนเพื่อนไม่ได้เพื่อนสนิท
อ่า
เพื่อนเฉยๆ
เติ๊ดใส่เท่าไหร่ถ้าเป็นเพื่อนเติ๊ด
ปุ๊บ
โอ้โห
รักษาหน้าตัวเองตอบแบบรักษาหน้า
ไม่ใช่ถ้าเพื่อนสนิทหมื่นนึงพูดจริงๆ
จริงอ่ะ สุดยอดมามางานผมนะถ้าในอนาคตอ่ะพี่เติ๊ด
สองหมื่นสามหมื่น
โอเคโอเคโอเค
นี่ เอ้ยหรือว่าพวกคุณจ่ายน้อยเกินไปหรือเปล่านะ
ไอ้เหี้ยเปิดมากูน่าเกลียดเลยเนี่ย
กูคิดว่าพวกมึงอย่างนี้เพราะสำหรับกูอ่ะกูใส่สองแสน
เออแต่ที่จริงแล้วถ้าคิดว่าในนาม
สองปัน ไม่กูสำหรับนี่สำหรับพวกมึงไงกูคิดว่ามึงใส่กันประมาณนั้น
โอเค
เพื่อนถ้าสนิทหน่อยก็ต้องสองหมื่นสองสองหมื่นกว่า
โอเคงั้นผมกดไป หนึ่งพัน บาท
เอ้ย
อันนี้มัน basic เลยมัน basic เลยเราคำนวณที่เราไปกินน่ะ
ตอนนี้
ว่าเรากินแล้วจ่ายเท่าไหร่ถึงจะคุ้มพันหนึ่งเนี่ยกินแล้วคุ้ม
สบายใจได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไร
บัวยังอยู่ที่มึงแน่นอน
ทำไมอ่ะ
มันไม่ย้ายบัวแล้วตอนนี้
ไม่ไม่ย้ายไปที่พี่เหว่งไม่ไม่ย้ายไปที่พี่เหว่ง
เยี่ยม
ย้ายเลยย้าย
เลยนะย้ายเลยขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะใส่นะโอเค
กูว่าไอเกมอะไรแบบเนี้ย แม่งจะจะต้องมีอย่างนี้ตลอด